สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ผม Thawi คนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้เดินทางมากราบ ขอพร ขอโชคขอหมานนำปู่ศรีสุทโธ นะครับอยู่ทาง สารคามพี่น้องนะครับ แวะมาไหว้ขอพรแล้วก็ มาจุดธูป ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่หรือว่าปู่ศรีสุทโธหรือว่าย่าศรีปทุมมาพี่น้องให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับจุดธูปเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะพร้อมกับเลขธูปนะครับขอตัวดีแนวทางไปตอนพี่ตอนน้อง FC สุขุสุคนได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ทางช่อง YouTube Thawi คนเดิมนำเลยพี่น้องเด้อฝากไว้นำจากคนจากช่องแน่พี่น้อง นะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ตรงที่หน้า นะครับปู่ศรีสุทโธ นะครับที่เพิ่นขึ้นอยู่สาน้ำภายในวัด นะครับทางหนองสะพังพี่น้อง นะครับถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันพร้อมกับตัวเลขแนวทางของปู่ศรีสุทโธพี่น้องนะครับตัวเลขนะครับตัวนี้นะครับผมก็ได้จุดธูปจุดหยังขอ ปู่ศรีสุทโธ นะครับแล้วก็ ขออนุญาตเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอเลขธูป นะครับเลขธูปที่มาตัวใดก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันพี่น้อง นะครับเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องสู้คู่ทุกคนเด้อนะครับผู้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับช่อง Thawi คนเดิมช่องน้อยๆ ขอหอยขอแขนน้ำพี่น้ำน้องคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับผู้ติดตามก็20,000 คนพี่น้องเฮ็ดมาได้เป็นปีแล้วพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องช่องใหญ่ๆนะครับ ขอหอยขอแขนน้ำในเด้อช่องใหญ่ๆข้างสกลนครทางอุดรก็ได้ นะครับลูกหลาน Thawi คนเดิมนะครับผู้ติดตามกับว่าลายดอกพี่น้องนะครับตั้งแต่กับเป็นกำลังแรงใจให้กันฮักกันแพงกันพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานเด้ออีพ่ออีแม่สุขุสุคน นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับอยู่ที่หน้า ศาลปู่ศรีสุทโธพี่น้อง นะครับ มื้อนี้มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องขอตัวเลขแนวทางนำปู่ไปตอนพี่ตอนน้องนะครับฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง FC ทั้งไกลทั้งไกลได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับอันนี้ก็คือป้ายนะครับ ป้ายพี่น้องเห็นบ่ปู่ศรีสุทโธ ปู่ศรีสุทโธเด้อพี่น้องเด้อนี่คือป้ายของเพิ่น ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับปู่ศรีสุทโธนี่คือป้ายเพิ่นพี่น้อง นะครับ ป้ายปู่ศรีสุทโธ นะครับเนาะ เอา บรรยากาศพี่น้องเนาะรอเลขธูป นะครับรอเลขธูป ครับรอเลขธูป ว่าจะเป็นเลขตัวใดนะครับเลขธูปปู่ศรีสุทโธขอแนวทางนำเพิ่นไปตอนพี่ตอนน้อง ฝากป้าฝากลุงฝากอีพ่ออีแม่ลุงป้าสุผู้ทุกคนพี่น้อง ครับพี่น้องมากก็พี่น้องก็ค่อยไปจัดไปหากันเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ช่องทาง Thavi คนเดิมเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องสุผู้สุคนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับมักก็ค่อยไปจัดไปหากันบ่มักก็บ่ต้องจัดบ่ต้องซื้อพี่น้องนะครับเบิ่งเป็นความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอ ขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชม ขอบพระคุณลุงป้า ที่เขามาเบิ่งมาแย่ง นะครับที่เขามาเบิ่งคลิปของ Thavi คนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาที่เบิ่งให้ลูกให้หลานนำพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งให้ลูกให้หลานนำเนี่ยล่ะพี่น้องนะครับพ่อได้เติมหมูกน้ำมันนะครับการเดินทางก็ต้องใส่ค่าหมูกน้ำมันค่าอยู่ค่ากินพี่น้องบ่มีเงินก็ไปบ่ได้นะครับบ่มีเงินเติมน้ำมันก็เดินทางบ่ได้พี่น้องนะครับ ไปหาเพิ่นก็ต้องได้ซื้อให้เพิ่นกินกันพี่น้องซื้อตอนเพิ่นนะครับไปหาเพิ่นก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง FC สู้คู่ทุกคนนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจซอยผลักซอยดันในเด้อพี่น้องนะครับ เอา พี่น้องล่อเลขธูปพี่น้องมาแล้วเด้อเลขธูปก็ได้ นะครับมาแล้วลงมาแล้วพี่น้องตัวแรกก็คือ2พี่น้อง นะครับตัวแรกก็คือ2พี่น้องเห็นชัดๆบ่ เอา2กับ5แล้วพี่น้องนะก็จะเป็นตัวใดพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ นะครับงวดนี้ปู่ศรีสุทโธเฮา นะครับปู่เพิ่นจะให้ตัวใดนะครับพี่น้องเบิ่งนำกัน นะครับ257หรือ253พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อเอาเลขของจะออกตัวเก่าแต่พี่น้อง257 253สิพี่น้อง เอามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้ว นะครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับ257 257พี่น้องนะครับก็สิบ่เป็น3ดอกพี่น้อง257เลขปู่ศรีสุทโธนะครับ เอา มือนี้ลูกหลาน Thavi คนเดิม นะครับหรือว่า Thavi สอนคำดีมากราบขอพรปู่ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปู่ศรีสุทโธ นะครับซอยอุ่มซอย ดูแลนะครับไปทางใดมาทางใดให้ปลอดภัยนะครับไปน้ำรถน้ำล่ามอไซค์ก็ให้ปลอดภัยนะครับไปใส่มาใส่ก็ให้ <coughs> ให้โชคให้หมานนะครับรวมถึง FC ทั้งช่อง Thavi คนเดิมสู่ขู่ทุกคนให้มีโชคมีชัยให้เจริญรุ่งเรืองนะครับทำมาค้าขายขึ้นนะครับเฮ็ดสิ่งใดก็สมความมากสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเจริญเจริญสู่ขู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องคงจะได้เห็นกันแล้วนะครับตัวเลขแนวทางของปู่ศรีสุทโธเด้อพี่น้องนะครับทางช่องถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน แต่ว่ามันก็อาจสิบ่แจ้งพี่น้องนะครับเพราะว่ามันแสงส่อง ตะเวนส่องนะครับ นี่คือบรรยากาศ นะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันได้ชมนำกัน กราบไหว้ขอพรปู่ศรีสุทโธพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับทางช่อง Thavi คนเดิมนะครับกับทางตัวทวีพร้อมข้างครอบครัว น้องนุงอ้ายพี่ทุกผู้ทุกคนนะครับอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้จะสิได้มีมาพี่น้องนะครับรวมถึงพี่น้อง FC ทั้งใกล้ทั้งไกลรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสุขุทุกคนขอบุญบารมี นะครับของปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมารับคอยคุ้มครองพี่น้อง FC ของ Thavi คนเดิมสุขุทุกคนในเด้อสาธุ พี่น้องวันนี้เบิ้งเลขกันวันนี้พี่น้อง นะครับเลขธูปเด้อพี่น้อง นะครับเลขธูปนะครับเลขธูป ของปู่ศรีสุทโธ นะครับซึ่ง Thavi ได้ขอ นะครับได้ขอเพิ่นขอปู่ศรีสุทโธมือนี้ นะครับ ขอ นำปู่ศรีสุทโธแล้วมือนี้ว่าให้ เลข3ตัวให้ออกมาตรงๆเพื่อพี่เพื่อน้อง FC จะได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ได้ท่าน นะครับผมมาเอาครั้งแรกนำปู่ศรีสุทโธนี่ก็ถือได้พี่น้องเข้าตรงๆได้พี่น้องนะครับ รอบที่สองก็เป็นตัวกลับพี่น้องนะครับครั้งนั้นมาเอาอยู่ฐานเพิ่น นะครับ บัดนี้ ก็เลยง้อมาขอเพิ่นอีกพี่น้องโค้งกับขึ้นมาขอโชค นะครับมากราบไหว้เพิ่น ขอเพิ่งผ้าบารมีของปู่ศรีสุทโธอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง นะครับให้เลขเข้าเด้อปู่เออให้เลขลูกเลขหลานเข้านะครับเลขธูปปู่ศรีสุทโธก็คือ5 257 257พี่น้อง257 3ตัว257เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอา พี่น้องเห็นนำกันชัดบ่พี่น้องนะครับ Thavi คนเดิมสิบ่ได้เขียน ใส่กระดาษแผ่นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันจังซี่ล่ะจะๆเลยพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับ257 257พี่น้องนะครับ257เลขปู่ศรีสุทโธพี่น้องนะครับ ครับบัดนี้เฮามาเบิ่งเลข ธูปของปู่ศรีสุทโธตัวใหญ่ๆนำกันพี่น้องนะครับใหม่เบิดแล้วเด้อพี่น้องนะครับที่ขอเพิ่น คือ257พี่น้องนะครับ วันนี้เบิ่งตัวใหญ่ๆนำกันพี่น้อง นะครับ นี่ตัวใหญ่ๆนำกันพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับ ตัวใหญ่ๆงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เลขธูปปู่ศรีสุทโธพี่น้อง นะครับ เลขธูปปู่ศรีสุทโธเด้อ นะครับ เพิ่นให้นะครับ เพิ่นให้มา 257 257 เด้อพี่น้อง ตัดเล่นก็คือ 57 25 27 เด้อพี่น้อง นะครับ 257 25 27 แล้วก็ 57 พี่น้องนะครับ ตัดเล่นนำ หรือที่ออก 27 อีกพี่น้องนะครับ เอา ถ้าออก 27 อีกรอบนี้อีกพี่น้อง โอ้ย เฮเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับเลขธูปของปู่ศรีสุทโธ นะครับ งามงามพี่น้อง งามคักงามแน่ 257 257 พี่น้องเอฟซีแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้สำหรับแนวทางของปู่ศรีสุทโธนะครับ สำหรับเลขธูปเพิ่นนะครับ เอามาต้อนพี่ต้อนน้อง ฝากป้าฝากลุงนำกัน พี่น้องมักก็ค่อยไปซื้อไปหานะครับ จับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้อง นะครับ บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สนับสนุนทางช่องสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับ มักก็ค่อยไปจัดไปซื้อกันนะครับ บ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิง แค่นั้นก็พอพี่น้อง อย่าฟ้าวฮ้ายฟ้าวจ่มฟ้าวด่าให้กันเด้อพี่น้องเนาะ ผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับ เสนอนะครับ ให้พี่ให้น้องได้ไปเสี่ยงโชค เสี่ยงหมานนำกันนะครับ จับจองหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เบิ่งแล้วมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Thawi คนเดิมจะขอจบคลิปของปู่ศรีสุทโธนะครับ ไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าสิได้พี่น้อง ความไข้อย่าสิได้มีมานะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ กับหน้าที่การงาน รวมทั้งเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ให้ได้โชคได้หมาน ถูกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นี่ให้เฮงๆปังๆนะครับ สู่คู่ทุกคน สำหรับคลิปนี้ ขออำลาพรากจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง สู่คู่ทุกคน สวัสดีครับ